สวัสดีค่ะ พบกันใน IT 24 ชั่วโมงกับเอิญ Panraphee นะคะ ในครั้งก่อนๆ เราได้พาคุณผู้ชมย้อนอดีตไปดูเรื่องเด่นวงการ IT ในปี 2016 นะคะ วันนี้มาดูอนาคตกันบ้างค่ะ ว่าในปี 2017 นี้นะคะ จะมีเทรนด์เทคโนโลยีอะไรเกิดขึ้นใกล้ๆตัวในประเทศไทย เราจะได้เตรียมตัวเพื่อปรับตัวรับมือกันไว้ก่อนได้ค่ะ เริ่มจากเรื่องใกล้ตัวสุดๆ ปัญหาเรื่องข่าวลวง ข่าวปลอมข่าวหลอกที่แชร์กันทาง Facebook อยู่เป็นประจำ ก็น่าจะแก้ปัญหาได้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่า Facebook ก็จะเริ่มใช้ระบบแจ้งเตือนข่าวปลอมที่เปิดให้ผู้ใช้รายงานข่าวปลอมพร้อมกับมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนคนอื่นๆว่าเป็นข่าวปลอมนั่นเอง และมาถึงเรื่องที่เป็นประโยชน์มากกับธุรกิจอย่าง Big Data Analytics นะคะ หรือว่าการนำข้อมูลที่มีอยู่มากมายมหาศาลมาวิเคราะห์ ปีนี้องค์กรธุรกิจจะให้ความสนใจกับการนำข้อมูลขนาดใหญ่ไปวิเคราะห์ เพื่อดูพฤติกรรมลูกค้า และนำมาปรับปรุงรูปแบบบริการหรือว่าวางแผนได้ถูกทางมากกว่าเดิมค่ะ ส่วนเทคโนโลยีที่เราได้ยินชื่อกันมานานแล้วอย่าง Cloud Technology วันนี้ไม่ใช่แค่เทรนด์แต่จะเป็นสิ่งปกติในชีวิตประจำวันของเราและองค์กรต่างๆ และก็จะไม่ใช่แค่พื้นที่เก็บไฟล์หรือว่าซิงค์งานอย่างที่เรามักเข้าใจนะคะ แต่ผู้คนจะหันมาใช้ซอฟต์แวร์บนคลาวด์กันมากขึ้น นอกจากนี้พฤติกรรมการทำงานของคนรุ่นใหม่ ก็จะเปลี่ยนไปใช้มือถือในการทำงานกันมากขึ้น ปรับเทคโนโลยีและรูปแบบการทำงานให้รองรับ Mobility มากขึ้น อย่างเช่นการประชุมออนไลน์ การทำงานแบบร่วมกัน การแชร์ข้อมูลผ่าน Share Drive หรือว่าการทำเอกสารแบบออนไลน์โดยใช้เครื่องมืออย่าง Google Docs หรือว่า Office 365 การศึกษาก็สามารถเรียนต่อที่บ้านหรือที่อื่นๆได้ผ่านทาง YouTube Live หรือว่า Facebook Live ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเทรนด์ของทั่วโลกด้วยนะคะ ก็คือเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ค่ะ ก็จะถูกนำมาใช้งานจริงในเชิงพาณิชย์กันมากขึ้น มีความฉลาดมากขึ้นแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันต่อค่ะ โดยในปีนี้จะเกิดบริการประเภทปัญญาประดิษฐ์ใหม่ๆ มาใช้ในเชิงพาณิชย์มากขึ้น อย่างเช่นแชทบอทหรือว่าเว็บบอทนะคะ ก็จะเอามาใช้ให้บริการด้าน call center หรือว่าใช้ลดจำนวนคนทำงานลง เราก็จะได้เจอกับคนน้อยลงนั่นเองค่ะ และเทคโนโลยี Internet of Things หรือว่าสภาพแวดล้อมอันประกอบไปด้วยสรรพสิ่งที่สามารถสื่อสาร ระบุตัวตน รับรู้บริบทของสภาพแวดล้อม และสิ่งของต่างๆ มีปฏิสัมพันธ์ทำงานร่วมกันได้ ก็จะเป็นรูปเป็นร่างในไทยมากขึ้น หลังจากที่ทั้ง Smart Home Smart City Smart Building มีการใช้งานจริงในปีที่แล้ว พอในปีนี้ค่ายมือถือต่างๆ ก็มีแนวทางที่จะมาให้บริการด้าน Internet of Things มากขึ้น นอกจากนี้เรื่อง Smart Car หรือรถอัจฉริยะก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ เทรนด์ที่พูดถึงไปนี้อาจจะดูไกลตัวนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วใกล้ตัวมากๆค่ะ หลายๆอย่างก็เกิดขึ้นจริงแล้วนะคะ ยังมีอีกหลากหลายการคาดการณ์ที่จะเกิดขึ้นในปี 2017 ค่ะ พร้อมทั้งเรื่องที่ต้องระมัดระวังป้องกันกันไว้ก่อนด้วย ติดตามกันต่อในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ 4G Plus จาก TrueMove H ศูนย์การค้า Fortune Town ย่านพระราม 9